มันมันแปลกนะ ไปอะไรวะเอออะไร ดูแบบ ดู
นั่นนะนั่นนะ
มือดูหน้าตาดีขึ้นมาค่ะเท่า
ดูหน้าตาดีขึ้นนะ skin กู เออมันเหลือกี่คนอะ
โอ้ย
กู
อะไรเนี่ย
อ่าไอ้ skin เนี่ยกูคิดได้ตอนที่กูไปดูเพจเพจหนึ่งในเฟซบุ๊กมาเว้ย เป็นเพจเชี่ยไม่รู้นั่นแหละ
อืม
ไอ้คือมันแต่งเกี่ยวกับเว้ยมันสั่ง skin เว้ย
นะ เดี๋ยวงั้นขอตัดไปตอนเข้าในห้องกันดีกว่านะฮะ
มาอันบอก
โอเคก็กลับมากันต่อนะฮะ
ไอ้บอลรู้ดิ
ไง
บอลเล่นมันดีไหม
แว่นมันถูกใจกูเหลือเกิน
สวัสดีครับ คุณไม่ทราบว่าคุณมาจากไหนครับ
มึงกระบังกูเหลือเกินฮะฮะ ครับ
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรทำไมนาย
เฮ้ย จับทุบด้วยโพเดียมเลย
ไป เออแต่ว่าเอ๋มีอะไรผมไปเจอกันนายอ่ะ
ไม่
เอา
ไม่ใช่หรอกแต่เดี๋ยวช่องกูก็บินชิบหายหรอก
ไม่ใช่ เดี๋ยวใช้อารมณ์มีอะไรก็เจอกันแวะอย่าบอกเขาว่าอีตังเมผมไว้นะมันก็เราโดนได้
<laughs>
อะไรไอ้ได้เปลี่ยนไปคนนึงแล้วเขาก็คือ เดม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 
โอเคมา
ก็ขัด
แม่เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลยโพเดียมล่องหนอะ
บอย บอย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 
อ่ะ
ทางของเจ้า
<laughs> ค่ะ no ถีบมันถีบตก
no
no ถีบตกเลย เดี๋ยวกูกันบ้านให้
เอ้ยอย่า
มันจะมี lucky block ด้วยปะ
อ่าแล้วกี่บล็อก
มึงกันภายในก่อน มึงกันภายในก่อนบอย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 ที่ผายไอ้เหี้ยตาย
อย่ารู้ เยอะ
เอ้ยจีจีไอ้บอย ที่บริการเนี่ยบอกว่าไอ้พวกคนมันต่อกันตรงกลางมันบอกว่าชั่วร้ายมาก เออเดี๋ยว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 นายมึงกลับบ้านไอ้บอยเอาของบอยของไปนายมึงกลับบ้านนายมึงกลับบ้านมึงรับก่อนนะ
อืม รอก่อนนะด้วยนะ อี
นะ
เฮ้ยมี lucky block ด้วยนี่
มึง มึงเดี๋ยวบอยจะไปทีมันมีโอ้ มันมีแค่สองสีอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันต่อไปไหนอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้วอะ
อ๋อ
เอามันเอามันเอามันเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมัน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 เก๋าเว้ยมันเก๋า
เด็กมันเอาเด็ก
เด็กเขาเรียกว่าเด็กมันเล่นเป็นเขาเรียกว่าเด็กมันเล่นเป็น
บล็อกในทุกอย่างเนี่ย
เด็กมันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเอาอะน้อง
เฮ้ยพี่บอยพี่บอยเอากล่องกล่อง
อ้าว
วางทับหน้ามันดิ
บอกว่า อยากกูเกลียดมากเลย
จะได้ว้า
ดาบ potion มาแล้ว
พี่บอยเก็บไว้ดิ
มันด่าผมไป โอ้โหมันไม่ออกอ่ะ
ดาบของทัพ มึงจะพูดทำไมเดี๋ยวช่องกูก็โดนแบนหรอกจัด
เอ้ยบอยบอยบอย
บอยใช้กล่องดิกล่องกล่อง
มันกัดแล้วบอยมันกัดเหมือนเลย
กล่อง บอกว่ากล่อง
ไอ้บอยไม่ดีสิ
ใช่อะ
มันเตรียมเหล็กกับท้องเลยไอ้บอย
บอกว่ากล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกอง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 ไก่จะกองไก่
เมีย เมียแม่งเลย
ไอเอาดาบไปมึงกูรู้มึงต้องบู๊
โอ้ my god
อ่าเตรียมชุดให้พร้อม
มากมากจำดีมาก
ดาบ
จับมันนี้มาอาทู
เก็บไว้
ตอนนี้แล้วอาทู
เอ้ย
คุณ
เป็น
เฮ้ย
มากเลย
เชี่ย
มันตีกูต่อไอ้
เอาว่ะเอามาดิมาช่วยกูเหรอช่วยเก่าเหรอ เฮ้ยอะไรวะ
กูเกลียดดาบลักกี้คนเนี้ยแหละ
อ๋อ
เอ้ยเย้เย้
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
มามาเลยเย้เย้
บ้านแตก
บ้านอ้าวบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
อ้าวมันกันเลย
แตกก็แตกก็แตก
มึงลงมาไอ้สัตว์
อืมหมัดหมัดหมัดมวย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 
ไอ้โว้ย
หมัดมวย
เกือบเร็วตอนนี้เกือบเร็วเกือบเร็วเกือบเร็ว เกือบเร็ว
นี่มันจะต่อไปข้างบนเหรอ
มันเล่นว่ะมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะ
มันเล่นเป็นเด็กมันเล่นเป็น
เด็กมันอาเด็กมันอาทูอาทูเด็กมันอา
สงสัยกูติดเหี้ยอะไรอยู่
เดี๋ยว ต้องรีบเอาเลยพอบอสบอสเดี๋ยวกูต้องเตรียมทีมทีไม่งั้นไม่พลาดแน่ๆว่ามันการที่กองต้องต้องเราต้องเราต้องทีมทีบึ้ม
ใช่ไหมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกูขอกันบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว บ้านดูบ้านดิบ้านเกือบแตกเมื่อกี้
บ้านเรา
บอยพี่บอยเอา
รักรออยู่
นี่มา lucky block lucky block lucky block อะไรหรอ
เอาแกเอาแก
เอาเฮ้ยเออคุณรู้ว่ามึงจะเอาของการกันทำไม
เอาไอ้สัตว์
ไอ้บอสว่า
บอด
เมีย เมีย
อ่า
เมียเอาบอสที่เลยนะบอสไปไปเอาไปธนูก็เอาเอามาก่อนก่อน เออมี
ไม่ได้ธนูเหรอ
เออไปได้ที่อะไรมาก็ได้ที่มันแบบทำให้ว่าเราดีขึ้น
อ่าถอธนู
ที่อะไรเรามีด่าทำไมทำไม
ไม่ไม่ธนูแล้วไอ้น้องเอ
เออ้
ยโดนคิวโดนคิว
ไอ้เรา
มี lucky block lucky block หกอันเนาะ
ไอ้เรา ไอ้ดักเวเดอร์ไอ้เราไอ้เราไอ้ดักเวเดอร์ไอ้เราไอ้เรา ไอ้เราไอ้เราเจอกับทีมเจไดได้มั้ง
พ่ออะไรข้าวพ่อของเจ้า no อ่ะอ่ะ
อย่าอย่าคิดไอ้สัตว์โลก มันมันไม่กินโลก ไปกันไงสติ
อ่าติดติดมืออย่างเงี้ยติดมืออย่างเงี้ย
พี่บอย พี เอฟ potion
พีแอฟโพชั่นเหรอ
กูไป กูไป
อะไร
คือ พี เอฟ potion
โอ้ ไอไอเราทำ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บแล้วโอ้ย
เออยิงถึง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 
ไอ้วอลมามึงยิงกันมึงมึงอย่าให้อย่าให้มันกันได้
ไอสัตว์แม่งกัดเข้าไปกันละ
กันได้
เอ
ไม่
อแม่นแม่นแบบแม่นหัวแม่นหัว
เอา
one shot ขอ
เดี๋ยวพอ
one shot ขอ one shot ไอสัตว์แอบหลังต้นไม้เผือกหรอวะ
ไอ้นี่แบบกูจะ
มึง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 อืมล่วงไป อ้าวไอ
ไอ้ อะไร
มันอยู่กลางไอสัตว์โทษ
อ้าวมันเอาอ่ะเด็กมันเอาเด็กมันเอา
เด็กมันเล่นเป็นเด็กมันเล่นเป็น
ปล่อยเด็กมันเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร
อ่าเอาไร one shot one shot
เหลือแต่สีน้ำเงิน
โอ้ไอ้เด็ก น้อย
สีเดียวแล้วนี่
ไอ้น้อยเด็กเล่นกับพี่อ่ะ
เด็กมันเล่นเป็นน้องเด็กมันเล่นเป็นเอาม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 า
เล่น น้องเล่นกับคนผิดแล้วน้อง
ปุ๊บ ไอสัตว์ยิงว่าว
แม่ ที่เกิดเป็นพี่เราอ่ะ
ว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้ว
เฮ้ยพี่บอยพ่อมีดาบ potion นี่
ดาบโมชั่น
เอ่อขอขอแลกกล่องขอแลกกล่องขอแลกกล่อง
เกิดมันมีดาบแบบดาบลักกี้ด้วยแม่งโคตรแบบ เฮ้ย
วัน ช็อต
Easy win is life
แบบ
วันทู
พอแบบฟันแล้วมันมีแบบไอ้ไอ้
เก็บดาบ potion ไว้ กับธนูดาบ potion กับธนู
เอาเด็กมา บาดิ บาดิบาดิกา
บึ้มบึ้มยิงยิงให้ยิงให้บึ้มเออ
ไอ้ไม่ได้อะไรด้วยว่ะ
เฮ้ยพี่บอยไม่ไปตีบ้านมันอ่ะ
เออจีจีเดี๋ยวนะมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเออล่วงไป
เอ้ย
น้ำเงินเหลือคนเดียวแล้ว
อ้า ย
พี่บอยไม่ตีบ้านเหรอพี่บอย
easy easy โอ้
โหจีจีงวดนี้ทำไมมันจีจีเหลือเกินอ่ะ
พี่บอยทำไมพี่บอยไม่ไปตีบ้าน
โอ้สนุกว่ะเอ้ยถ้าเกิดไม่ได้ของเราทีแล้วแบบไปเอาทีมทีมขึ้นบ้านหรอชอบว่ะ
หนุกอ่ะ
เอ้ยมามาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไฟตามะด้วย
เอาทีมแดงทีมแดงเอ้ยมันจะสีชมพูอ่ะเอาสีแดงสีฟ้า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 
โอเคไหม
ไหนเธอไปอยู่ที่ไหนมา โอ้
วัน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 
บอกเลยทีมเราไม่มีใครสู้ได้ไอ้ไฟ
เฮ้ยไฟตามะ
บอก
ตะมะตะมะตะมุตะมิ
ว้า
เฮ้ยไฟตามะหน้าเอ๋ด้วย
What the fuck What the fuck ใครก็ได้รีบไปแจ้งเร็ว
นี่มัน
พอออกไปอย่างครับดีออกมาปลุกอะไรเหรอ
ยังยัง มึงยังไม่เลิกเลิกเล่นนะสัตว์มุกมุกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ช่องกูก็โดนแบนหรอก
ยังไม่ เดี๋ยวมันโทรถึงโอเดียมเลย
เดี๋ยวทุบด้วยหัวเดียว
ไอ้บอย บอยบอยมึงมารับกูเร็วเฮ้ยบอยมารับกู
กูจะไปรับ กูจะไปรับมึงยังไงวะ
ไอ้มันมึง ไปไอ้เหี้ยไปเลย เฮ้ยมีนักมีนักกี่บอยไอ้ชื่อมามันมามันเอาอะบอยบอยเด็กมันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเอา
วัน
เด็กมันเอาเด็กมันเล่นเป็นบอกแล้ว
วัน
เอาแรก
เอาเตียงใครแตก
เตียงของ
เตียงเหลือง
เตียงของไปกัน
เหลือง
เฮ้ยเอาทีนทีไปบุ้มนี้ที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 กุยทีที
What What the fuck เฮ้ยโฟนเดี๋ยวทีมแรกสุดท้าย
ต้องทำ
ครับ
อ้าว
มันต้องทำอย่างนี้ด้วยสีเหลืองแตกแล้ว
ปล่อยมาติ เดี๋ยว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  ขอกันบ้านก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปเคลียร์กับไอ้คนกลางก่อน เออเอาไงเดี๋ยวกู
สีเหลืองแตกแล้วไม่มีใครสนใจสีเหลืองโดนมัน
กูเป็นพวกนะเว้ย
สีเหลืองเริ่มเมิน
กูเป็นพวกนะ
โอ้ยลักกี้บอก โอ้ยสีเหลืองแตกแล้วไม่มีใครสนใจ
ปุ๊บ
ทำไมสีเหลืองโดนเมินนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูมองไม่เห็นมืดมืดตื้อ
โอ
เดี๋ยว้
ว้าว nice shot
พี่บอยลักกี้บ็อกลักกี้บ็อก
บอยกลับไปแล้ว ไอ้บอยมึงมาอะไรดิ
เฮ้ยธนู
ธนู potion มาว่ะ
โหชันพ่อดิโพเด็ก
เออ protect
ไอ้พาวเวอร์
เดี๋ยวนะเจ้าวะ power สองเองอะอะไรวะ
พาวเวอร์ พาวเวอร์เอ้ยแต่มันก็แรงอยู่นะกูคิดว่ามันจะแรง
มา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 หลิวกังหลิวกัง
โอ้ย
หลิวกังริ
กูได้ของ
ระ
เออ
ยิงกับโอวัตที
กู กูได้ของที่แบบมันจ้างมาด้วยบอย
อะไรวะ
อีที
วัน บัง
นะ
เดี๋ยวนะ
จ่ายมาบอย
ไม่มีใครสนใจสีเหลืองเลยสีเหลืองโดน
บอยมึง แดงบอย
กูจัดของแบบ
เมินนะ สีเหลืองโดนเมินเอง
บอย มึงสังเกตสีแดงให้ดีๆนะบอยมึงอย่า
เออ
มึงอย่ากระพริบตาแม้แต่แบบว่า
ไม่มีใครสนใจสีเหลืองสีเหลืองโดนเมิน
การทองว่ะ ไอ้บอกพี่เชี่ยมันมันมัน่
นี่แน นี่แน่นี่นะกูยิงดักให้อยู่
บอยยิงมาเดี๋ยวกูจะให้บอย
ขุดดิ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 เออขุดละ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงครับสีเขียวสีเขียวไปแล้วสีเขียวไปเหลืองครับยิงล่วงสกัดให้เรียบร้อย
มันมันมันเหมือน
มีทองสี่อยู่เก็บให้
กูต้องการดาบก่อนเนี่ยกูต้องการดาบ
นี่พี่บอยมี lucky block อ่ะ
ทองหนึ่ง
กูกัน
ดาบเหรอ
การดาบไอ้ดาบแบบกี้อ่ะดาบแบบเทพเทพสุดเลยเพราะว่าแบบ มันตีกระเด็นไง
lucky block อ่ะ
อืม
ไอ้เดี๋ยวเราต้องทุบสีเหลืองแตกก่อนไอ้สีเขียวแตกก่อนสีเขียวพุ่ง
แล้วก็
ไอ้แต่สีไอ้เหี้ย
กูสีแดงกว่าตีนวะเฮ้ยแม่งใช้กล่องว่ะ
lucky block กับพี่บอย lucky block อ่ะ
เออ lucky block เก็บ lucky block ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวมึงโดนแบบสิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้วมึงจะเออ
แล้วทำไมกูเจอ ที เอ็น ที เยอะอย่างวะเฮ้ย
เอ้ยขอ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 
เนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลย
ไหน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 
สี่อันแล้วอ่ะ
ไหนไหนไปอยู่ที่ไหนมาเยี่ยเด็ก
เออกลางหัวกลางหัวกลางหัว
ไหน เอาไหนที่เทีย
กลางหัวกลางหัว
มีอ่ะมีอู้ ด่าที่พระเจ้าอ่ะโอ้
อือหือกูโดน
บอยมึงสังเกตสีแดงก่อนแล้วกันสีเขียวสีเขียวมองไม่เห็นสีเขียวมองไม่เห็น
ไหนพี่ต้องพัฒนา
เขียวเขียวมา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 อย่า
อย่าอะไรเอ้ย หน้าหลังหน้าหลัง เมีย
โอ้โหดู
เมีย
เมียเมียเมียครับตอนนี้ดีเจกูทำกูยิง
คือสังเวียน
ไอ้ยอยมา
กูยิงเฮียอะไรของกูเนี่ย
เอที
ว้าว
โอ้
ว้าว
ไม่โอ้ย
ว้าวหมดเลย
อ่ะไอ้บอยไอ้สัตว์ มึงชั่วร้ายมาก
อ่า
ไอเชียนมา
ป้องกันสามป้องกันหนึ่ง เฮ้ยตัวเฮียอะไรมา สีแดงมาสีแดงมาสีแดงมากูยิงไม่ถูกกูยิงไม่ถูกกูยิงไม่
มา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 ใหม่นะใหม่
อืมอืมอืมกูยิงละ
ใหม่นะ
โอ้ยสัตว์แม่งน่าหิวอ่ะ
ก่อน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 ไอเด็กไอเด็ก
หน้าหมอย
อืมเด็กเหอหมอยิงทิ้งเลย
หน้าหมอย
ไป เอามันตายเหรอ
ตายละตายละตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสีสีสีนะสีเหลืองก่อน
ไอ้เชี่ยไอ้สีแดง
ไป แล้วกันหนาเนี่ย
ไอ้บอย lucky block
ขอกล่องขอกล่องขอไอ้เหี้ยกล่องไอ้
บอยบอยบอยมาเอามาเอานี่เร็ว
ได้ยา
กูไปได้บ้างวะ
รอนี่ก่อน
อุ๊บอุ๊บติดมึนติดมึนติดมึน อ๋อ
เชี่ย
ไปเอาดาบพี่บอยต้องเอาดาบ
เอ้า
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ติดกับดักตัวเอง
โอเคคนอย่างกูนี่บอกเลยว่าก็โอ๊ยโอ้กูนึกว่ากูเล่นกูนึกว่ารักที่บอกมันใช้เหล็กแหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูเชื่อ
เอ้ยมีคนมาบ้านไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าเพื่อนกูก็คิดว่าเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเดินมาทักทายอย่างหน้าหน้าตาเฉยอ่ะ
อะไรล่ะอุ้ยชื่อสีแดงเหรอ ไม่นะ
เออ
ไอ้
ชิดเดินมาทักทายอ่ะ
ไอ้แดง
แบบ
ว้า
hello hello เพื่อนเรียกกูก็คิดว่าเออไอ้ดิไอไอมาโอ้โหโดนซะ
แต่บอยเดี๋ยวกูจัดการทีนี้
โดนหลอกเอ้ยไอ เออเราว่าเราไปทำแท็บกันดีไหม
ได้เลยน้อง
<laughs> มาครับเดี๋ยวเราไปทำแท็บกันนะฮะ นะมันก็ต้อง มาแท็บกันต่อ
กูใช้สายดาวกันดีกว่าใช้ใช้สายดาวก่อนที่กูรู้ที่ข้าวมันเข้า
เดี๋ยวนะเออไอ้กล่องไม่มีเลยเหรอวะ อืมอืมแตกแตกแตกครับแตกฝีมือยังได้อยู่ฝีมือยังได้อยู่
เออ เลย เชี่ยเชี่ย ทำแบบอะไรดีอ่ะเราไม่ได้เล่นสายเจพีแล้วเลย
เออไม่รู้ดิขอกล่องมีกล่องอะไรบ้างวะ
มันมีพวก
เออ
ก็ต้องใช้ถ่าย
เอ้ยแม่แถบซ้ายแถบซ้ายได้ปะแถบซ้ายได้ปะ
ไป
อ่าแถบซ้ายแถบซ้ายมีกูมีซ้ายอยู่
ใช้เหรอ
เออกูมีซ้ายมีซ้ายอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเคลียร์ทอสก่อน
อ่า นะ
เอออะไร การตามนี้ก็เป็นคนที่แล้วกัน
มา ฝีมือยังฝีมือยังไม่ตกครับฝีมือยังไม่ตกอ่า
เออฝีมือกูยังยังไม่ตกอะแต่มันแบบแปลกไปแน่น
มันมันแม่งแม่งใช่ไหม
เออแบบฝีมือไอ้ฝีมือกูยังไม่ตกด้วยแต่มันแต่มันมันไม่ได้แปลกว่ะคือกูคิดรัวเว้ยแต่ประเด็นคือ กูแบบทำเป็นไม่ค่อยจังหวะว่ะจังหวะไม่ค่อยดี
อืม
เอานี่ไป มึงวางท็อปก่อนเว้ยแล้วค่อยวางดีเลยเว้ย มาเออทำได้แหละ เอาทำทางตรงนี้ดีกว่าทำทำตรงนี้เออเออเดี๋ยวกูทำให้ดีกว่าป่ะเดี๋ยวกูทำให้
อ่ะ ให้ไป
ไป
เดี๋ยวกูกูดูให้ ตรงกลาง
ไอ้เจอไปเดี๋ยวดีเลยนะ
เดี๋ยวกูไปดูกลางให้
ดีเวิร์กับ
ขอขอชุดขอชุดขอชุดอีก
ตรงนี้กระโดดหรือเปล่า โอเคบอยตรงนี้กระโดดถึงแล้วนะมึงต้องกระโดดมาก่อนกลางด้วยไม่งั้นมึงตกแล้วประมาณนี้
อุ้ยเบ็ดเบ็ดขอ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 เบ็ดอยากเกี่ยวเบ็ดอยากเกี่ยวเบ็ดวันนี้อยากเกี่ยวเบ็ด
โอเคแล้วก็แล้วก็กูก็ทำโชว์กูโอเคแล้วก็ทำตรงนี้ขึ้น
นะเดี๋ยว โอเคมา
เอ้ยใครวะบอลป่ะน่ะ
กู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 
ว่าใคร แก่อะไรเงี้ย
มันหายไปไหนวะวะเดี๋ยวพี่เยอะกี่คนอ่ะ สิบคน
เอ้ยอะไรเยอะสุดแล้วมันเหมือนเออเป็นเอ้ย
พี่บอยเล่น
<laughs> Player สิบคนมันหายหัวไปไหนกันหมด
เก้าแล้ว
เก้าละ
เดี๋ยวกูต้องทำให้มันแนบเนียนไว้
แต่ยังแต่ยัง
ที่มัน แต่ หายแล้วที่ทำไฟตก ดินตกไอ้เหี้ยใช่ไหม โอเคแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนตัวมาก แล้วก็อันนี้มา โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวดู
มือล่าง
มันมันอยู่ไหนก่อน
ไม่บอลมือล่างรอนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอง แล้วก็วางนี้ด้วย วางนี้บนหัว เย้ เย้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  โอ้ยไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้องน้องไอ้น้อง อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวครัวเป็นสัญลักษณ์คนเดียวเดี๋ยวจำไม่ได้ คือไฟวิธีที่คุณทำอะไร มันต้องหักกันเสียงเนี่ยเลย ปัดได้
ต้องรอ ตอนนี้ต้องรออย่างเดียว
เจอคนหนึ่ง
<laughs> ใครฆ่าตัวตาย
ที่มันเป็นซีโร่
ใครฆ่าตัวตายไหม
ไอ้เหี้ยมันมากกว่า เหี้ย ไอ้มันมากกว่า โอ้ยเธอไปอยู่ที่ไหนมาโอ้ย
มายังมายัง
แกมาแล้วแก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 มาแล้วแกแกแกมาแล้วแก โอ๊ย ไอ้ตาย
เฮ้ยมันฉลาดเว้ย
ไอ้มันมันเด็กมันเอาอะเด็กมันเอามัน
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
ต้องฆ่ามันรู้แผลแล้ว โอ๊ยต้องฆ่ามัน
อ้าว
โอ้
อ้าว
ย ตาย
อ้าวเวอร์เลย อุ้ยอายเลยเขินเลยทีนี้
ตาย ตายตายไม่ได้ตายเลย
เขินเลย
พวกคนนี้พวกคนนี้พวกคนนี้พวกอีจีอีสิ
อุ้ยไอเอาอ่ะ
ว้าวว้าวโอเคไว้แล้วว่ะ
เอาดีเจกูทำเขาเอาฮะ ดูชุดกูที่กูมีกางเกงหนังจะไปสู้หาอะไรพวกมันได้
โอ้ยฟ้าแล้วไม่ติดอะกูตายแน่เลย
เหลือ เหลืออีกตีหนึ่ง
เออหมดดิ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 
ไอไอไอมึงเห็นดาบไอเห็นขวาลอยได้ปะ
ไม่เห็นอะ
<laughs> กูกูฟันมึงอยู่เนี่ย
บางคนเก็บได้
อ่าเดี๋ยวดูให้ว่าตีตีหนึ่งอยู่ไหน อยู่บ้านปะ
บ้านมันเป็นยังไงวะ
อยู่บ้านอ่า
หน้าที่หัวรู้แหละ
บ้านเราอ่ะ มันฟาร์มของบ้านเราอ่ะแถวบ้านเรา
ข้างๆบ้านเราก็
เอออีกคนนึงแม่ง
ตอนนี้ปะวะ
อีกคนนึงก็อยู่เสาอีกคนนึงอยู่เสาชุดหนัง
มันเกิดคลิปปะ
ชุดหนังดาบดาบโอ้ยดาบเหมือนเราเหมือนกูเลยอ่ะ
โอ้เจอแล้ว
นี่แหละเห็นยัง เสาอ่ะเสาอ่ะ
ที่ได้เลยมีชาร์จแล้วนะ
อือฮึดาบเหล็กอย่างฉัน กินอะไรอ่ะกินบ้างดิ อะไรลูกตาลเหรอ
อืม
อืม
โอ้ยพี่ก็ตกโอ้ยไม่ตายว่ะ รอดรอดถือว่าได้ปฏิโยเนาะ
อ่ะ
แต่รู้ว่าโอ้โหนี้ปะวะ
มาไปไหนของมันวะ
ว่าตาหน้าคุยหาทีวีดีกว่า
มันขึ้นบน แตก
แตกเหรอ
เว้ยแต่เอาแตกเลยทีเดียว
เป็นบอลมัน
โอ้ยป้า
แล้วฝีมือมันตก <laughs> ฝีมือตกไป
โอ้ ย เลือกแหลกยังไงไม่รู้ว่าต้องเจอคนแล้วก็ตีเออแกมา
อืม
เอออะไรดี
เจอคนแล้วเอ๊ะ เจอคนแล้วอยู่ดีๆก็ตาย
โอ้ยด่านนี้โอ้นั่นน่ะ
อืมอืม อืม
ลักดิบ็อกลักดิบ็อก
เห็นมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นจริงเลยว่ะ
ล็อกบอกเลย ไม่ล็อก
อืมอืม
อะไรสถานที่ดีนะบอยบอย
อืม
ตอนนี้มึงเลือกขายดาบไปบอยเดี๋ยวมึงต้องจะตาของน้องข้างก่อนเดี๋ยวมันเลิกทำ เนี่ยเอ้ยจะไหวปะวะมึงไหวปะวะ
มันก็มีอยู่สายเดียวอ่ะ
งั้นมึงโยนดาบไหมกู เอาไปละมึงโยนดาบไหมกูเดี๋ยวกูทีนี้มึงก่อน
อืม
เปล่าวะ ไม่คือถ้าเกิดถ้าเกิดกูเจอดาบก็ว่าไปอย่าง มันเจ้าเลยไงทำดาบกูอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะกูตีซูมดูดิ
เออใช่เลยใช่เลยไอ้เป้
เป้ครับพี่เป้
เป้ เป้หัวด้วย หายแล้วบอกกูเจอดาบแล้วแหละแต่ บอยมึงมึงไปฆ่าเลยบอย
โอ้ โหธนูธนู ธนูถวย
บอยบอยบอย เอาที่เป็น ยาอะไรเนี่ยเออดาบมันไว้ โอเคเอ้ยมันต้อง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 บอยลงล่างเร็ว เอ้ยมียาอยู่เอ้ยยายาอยู่ยาอยู่ยาอยู่
มันมันมาแล้ววะมันมาแล้ววะ
เดี๋ยวจะดับไหมจะดับ สวัสดีเพื่อน ไอ้เชี่ยบอลมันต้องมาตลอดเลยว่ะ ว่ะ ไอ้บอลมาเล่ามาเล่ามาเล่า บอลมึงฟังแล้วเหรอวะมึงเลือดเหลือเยอะไหม ไม่ไหวแล้วบอลมีไม้ไหมไม่ไม่ไม่
ไม้ไม่มีมีแต่ทราย
กูชิบหายไอ้เหี้ย เฮ้ยมีตายเหรอ
อืม
เอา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  กูคิดอะไรดีเดี๋ยวเลยเนี่ยเอ้ย เอ้ยนี่เราจะมาดีบอลไม้กูเลยดิไม้กูเลย
เฮ้ยมันจะดึงกู มันจะดึงกูมันจะดึงกู
ที่มันต่อไง บอยว่าว่าแต่ว่าบอยต้องเอาแล้วตอนนี้ต้องเอาแล้ว จะยิงไหวไหม
โอ้โห
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้เหี้ยไอ้บอยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
หืมหืม
ออกออกออกยังออกยัง
อืม
มันไม่ทันแล้วไหล ออกมาแค่เหี้ยเอาไม่ทันแล้ว เออนั่นนะ โอ้ยอะไรวะ
นี่เล็มเล็ม
โอ้เริ่มโมโหแล้วเนี่ยแม่ง อะไร
เริ่มเดือดเริ่มเดือดใช่ไหม
เออ เออกูไม่ทำเนี่ยแม่งก็เสือกก็มาหากู
เอ้ย แถบนี้น่าทำว่ะ
เอ้ยแต่นี่ด่าอะไรวะโอ้โอ้ด่านนี้โอ้นั่นน่ะ
เฮ้ย อ๋อนั่นน่ะ
โอ้ ไอ้มึงเห็นป่ะทรายทรายที่มึงให้กูอะ
อ่ะ
เออกูจำแบบด้วยแบบพอแบบมันมีคนมาเหยียบเป็นเพจกูแล้วมันก็จะและมันก็จะตกไปเลยเออคล้ายๆกับว่าแบบกลัวแบบแป้นอ่ะเออวางวางไว้บนตกทรายแล้วก็วางไว้ทีทีทีเออข้างล่าง
อ๋อ
แต่ก็แล้วแต่มันคนอ่านกูเมย์กูจะแบบ ไอ้เพจที่เพจแบบวางไว้ที่บอกเว้ยแต่กูจะเอาแบบไม่ไม่ได้ของที่ทรายมันมันก็จะไม่รู้เลย เห็นปะล่ะ
อืม
ด่านนี้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ใครกันหรือเปล่า
ของงบอ่ะ
โอ้ไม่มีว่ะตายไหม
เอ่อ
ไม่มี
ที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 
พี่บอยทำไมแบบนี้ของงบจัง
ทีทีไอ
มีโอ้เจอก็ไปโอ้ยมีเด็กด้วย
อ่ะ
พี่บอย
เยี่ยมมาก
บอย
หืม
ทำไมของแบบนี้งบจัง
บอยฝากคุณไม้หน่อยดิข้างบนอ่ะ
มีไม้มีไม้มีไม้
เลยเลย เชี่ย โอ๊ย
อะไรวะเกือบแล้ว
ตกมาแล้วบอย ดูนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันมาใช่ไหม เอ้ยกูมีทำไมกูไม่ขุดหินวะ โอ้มันก็เป็นหนึ่งเลยโอเควางก่อน เออเอาด้านไหนดีอะเอาด้านนี้เอ้ยเอาด้านนี้ไม่เห็นหรอ
เออ
ต้องเอาข้างหลังดิเออเอาข้างหลัง
เด็กสุดตรงนี้
ไหนเธอไปอยู่ที่ไหนมาโอเค โอเค กูจะสร้างแถบแบบที่กูเคยสร้างอะมึงมาปะวะที่ว่ามันจะเป็นไอ้ ที่ว่าแบบ มันเรียกว่าอะไรอะ repeater อะเออ
อืม
ที่มันแบบดันผลักออกได้เออ ไอ้แผลไอ้แผลนั่นแหละกูจะผลักคนอื่นให้มันตก
อ๋อไอ้ที่มึงใช้กับกูใช่ไหม
เออ แต่แต่เราก็ตกแบบกูเป็นคนเดียว เคบอยก็ขุดไม้แบบบอยก็ต้องใช้แบบเป็นเป็นการแบบวางเลย
ไม่มีคงไม่มีขวานให้กูเลยเหรอ มีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่
เลยไหม
ไอ้ไม้อยู่นี่ เออมีใครมา
ต้องตาม
เอาไม้ไปไม้ไป
แต่ว่าเราเราก็ทำใช่ไหมไม่เลย
กูไม่เอา
เอา
อ่าโอเค
เอาคำถามนี่นี่นี่ไม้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  ต้องการมีความมีฝาที่ใช่
ทำขวานได้ไหมโอเคได้ขวานละ
โอเคไปไหนมันไปไหนไปเยอะ มีคนมาบอยมีคนมาโอ้ยไม่ตายว่ะ หายแล้วไงดีวะ บอยทำไม มามามาไม่ไหนมามามา เออถามมึงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยี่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 บอยเอ้ยเอ้ย
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
หายกูตกไอ้เหี้ยเออ
อ้าว
โอ๊ย
ขอบวกกันแล้วกันนะ
เออไอ้เหี้ย เริ่มไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย ตกก็ตกแบบไอ้เหี้ย
เออเออใครยิง
เออนอนหลับไปทั้งหมดแหละ ออกไหมยัง
จีจีครับ